สวัสดีครับ วันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็เดี๋ยวมาอัพ อัปเดตให้ดูนะครับ อัปเดตงานให้ดูนะครับ ด้านหลังว่าเป็นไงมาไงบ้างนะครับ งานชุดนี้เป็นเป็นงานเดือนเก้านะครับ เดือนเก้าของปีหกสี่นะครับ ศูนย์เก้าทับหกสี่นะครับ ปีหกห้ายังไม่ได้ทำสักกระบอกเลยนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นงานสักเดือนเลย ก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ยาวที่สุดยืดเยื้อที่สุดนะครับ ในชุดเดือน ศูนย์เก้าทับ หกสี่นะครับ ยาวเยอะเยอะที่สุดนะครับ แค่ขึ้นรางที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับ แค่ขึ้นรางแล้ว ที่ประกบรางแล้วก็ ยี่สิบกระบอกแล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวข้างล่างอีก ที่ยังไม่ได้ใส่รางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบหก กระบอกนะครับ ชุดเดือนนี้มันก็เลยยาวหน่อย ก็ อยู่ในช่วงการเคลื่อนย้ายด้วยนะครับ ย้ายมาจากบางบ่อ ชนกับชุดเดือนนี้พอดีนะครับ มันก็เลยช้า พอย้ายมาต่างจังหวัดก็ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็ยังทำงานไม่ได้ แล้วทีเนี้ย ช่วงย้ายมาเนี่ยก็ต้องย้ายสิทธิ์การรักษาของแฟนด้วยนะครับ ไปโรงพยาบาล นะครับ ย้ายจาก สมุทรปราการนะครับ โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามมาที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับ ก็เดินเรื่องอยู่พักหนึ่งครับ ก็ไปโรงพยาบาลแทบทุกวัน ก็เลยงานก็เลยไม่ออก มันก็คาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พอ มีเวลาทำเริ่มมีเวลาทำบ้างอะไรบ้าง ในช่วงเวลาเดียวกันก็หมอเขาก็นัดบ้าง นัดถี่ขึ้นนะครับ ก็ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลบ้างก็มีอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีนะครับ ก็เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามก็แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำตอนนี้ก็ <coughs> เดือนที่สี่นะครับ เดือนที่สี่เดือนเมษา นะครับ ก็ได้เริ่มทำบ้าง งานก็เริ่มขยับบ้างนะครับ จากที่ไม่มีท้ายอ่าก็เหลาท้าย จากที่ อ่า ไม่มีรางก็ใส่รางนะครับ <coughs> แล้วก็ ช่วงสงกรานต์เมื่อกี้นะครับ ก็ ไปสรงน้ำพระนะครับ ไป ตามประเพณีหมู่บ้านเขานะครับ ก็ไม่ได้อะไรอลังการมาก แต่ว่า มีเล่นน้ำเล่นอะไรกันธรรมดานะครับ แล้วทีนี้ ตัวผมเองนะครับ เจ็บคอนะครับ ปรากฏว่าตรวจแล้วขึ้นสองขีดนะครับ ปรากฏว่า เป็นโควิดนะครับ ที่เขาว่ากัน ก็ กักตัวอยู่พักหนึ่ง กักตัวก็ที่นี่ครับ นอนที่นี่เลย กักที่นี่ก็ได้ทำงานบ้าง แล้วทีเนี้ยผ่านไปห้าวันเริ่มดีขึ้น ตรวจแล้วไม่พบแล้ว ไม่พบสองขีดแล้ว แล้ว ปรากฏว่าคนในครอบครัวนะครับ ติดลูก แล้วก็แฟนนะครับ ที่ป่วยนอนติดเตียงอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ติดโควิด แล้วก็มีแม่ยายนะครับ แล้วก็มี คุณย่านะครับ ที่เขาติดกันนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็ ตรวจแล้วเหลือขีดเดียวแล้วก็ก็ไปดูแลที่บ้านนะครับ ที่บ้านกับที่ทำงานต่างออยู่ห่างกันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน ก็ ไปไปมาๆนะครับ เวลามันก็มีน้อยนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่มี ส่งงานที่มันเสร็จนะครับ แค่มาให้ดูอัปเดตให้ดูนะครับว่า ไปถึงไหนบ้าง มันบางทีมันก็เงียบไปนะครับ ห่างหาย ถ้าลูกค้าบางคน บางท่าน เข้าไปดูใน ใน Facebook นะครับ ที่ผมเคย พูดคลิปก่อนๆว่า ถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของช่างนะครับ ให้เข้าไปดูใน Facebook นะครับ ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถของช่างเลยนะครับ หลายคนหลายน้าหลายท่านนะครับ ก็เข้าไปแล้ว แต่บางท่านยังไม่ได้เข้าไป อาอาจจะดูรอดูแค่ YouTube นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์มาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมงานมันไม่ออกเลย งานไม่ขยับนะครับ มันก็ เป็นอย่างที่เล่ามาก่อนหน้านั้นแหละครับ หนึ่งเรื่องขนย้ายย้ายสถานที่การทำงานนะครับ แล้วก็ย้ายสิทธิ์การรักษาโรงพยาบาล นะครับ แล้วก็ เรื่องโควิดเรื่องอะไรด้วยนะครับ เรื่องไปโรงพยาบาลเรื่องอะไรก็เยอะขึ้น มันก็มีเวลาทำงานน้อยนะครับ ก็ วันนี้ ขึ้นรางของเรียงรางเสร็จไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบห้ารางนะครับ สิบห้าราง แล้วก็ ปืนศูนย์ที่จะรอขึ้นอยู่ก็เก้ารางนะครับ รอขึ้นปืนศูนย์ อันนี้เป็นปืนศูนย์นะครับ หลังแข็งนะครับ สังเกตจะตรงเลยนะฮะ หลังตรงเลย เพราะว่ามันมีศูนย์เล็งอยู่สูงนะ เพราะว่าเวลาเรา เราเล็งปุ๊บ มันก็อยู่ระดับสายตาเราพอดีนะครับ ถ้าหลังอ่อนไปมันก็มันก็เล็งไม่ได้ครับ มันก็ต้องทำอยู่เนี่ย <laughs> ก็เลยเป็นหลังแข็งนะครับ ไม้มะลิดครับผม <coughs> ไม้มะลิด มือสอดไม้มะลิดนะครับ เป็นมือสอดไม้มะลิดกระบอกแรกนะครับ กระบอกนี้ แล้วก็มี ของป๋านะครับป๋านรงค์ ชิงชันนะครับ จับซ้ายนะครับ เข้าซ้ายนะครับ ชิงชันทั้งลำนะครับ ปานรงค์นะครับ ลายสวยๆนะครับ จัดๆ <coughs> ถ้ามีเวลาไม่ต้องห่วงแล้วครับ คือบางทีนะนะเขาถามมางานเป็นไงบ้าง งานเป็นไงบ้างนะครับ ก็ ถ้าผมมีเวลาชั่วโมงเดียวผมก็มาทำนะครับ เพราะว่าสถานที่ทำงานมันมีแล้ว เป็นถึงแม้จะเป็นที่ทำงานชั่วคราวนะครับ ไอ้ที่ทำงานจริงๆอ่ะยังสร้างไม่เสร็จ ก็ ก็ทำที่นี่ไปก่อน ก็ทำได้นะครับ มีเวลาชั่วโมงเดียว สามสิบนาทีก็ทำนะครับ ทำเท่าที่ทำได้ ถ้ามีเวลาเยอะๆเหมือนช่างคนอื่นงานก็คงออกดีแล้วครับ ไม่ต้องรอให้ให้ถามกันนะครับ ผมไม่ค่อย เอ่อสบายใจเท่าไหร่ เวลางานมันค้างเยอะๆนะครับ ก็เลยปิดรับคิวไปแล้ว คิว คิวปี หกห้า เต็มไปที่เรียบร้อย ปิดรับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค คอกวัวนะครับ มันเข้ามากินไม้กวาด ก็เลยไล่มัน วัว ลูกวัวนะครับ อ่ะ ก็ต่อเลย ถึง พูดถึงเรื่องคิวนะครับ คิว คิวปีหกห้าเต็มไปเรียบร้อย ก็ ปีหกหกตอนแรกว่าจะเปิดหลังสงกรานต์นะครับ ปรากฏว่ามันยังเคลียร์งานออกไม่ได้นะครับ ยัง ยังคาอยู่งานเดือนเก้า นะครับ ปีหกสี่นะครับ ผมก็เลยยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวรอ น่าจะรอสัก สิ้นปีนะครับ ประมาณสิ้นปี เดี๋ยวผมจะมาเปิดรับคิวดีกว่า เพราะว่า รับไว้เยอะไม่ใช่ว่าเรื่องดีนะครับ คือบางทีมันเป็นดินพอกหางหมูแล้วคนที่เขา อ่า มา มารอคิวอะครับ มาลงคิวมารออะ ก็คือมันจะนานเกินไปนะครับ ก็คือตอนนี้ทั้งหมด อ่า เต็มปีใช่ไหมครับ สิบสองเดือน แล้วก็ สี่เดือนที่ค้างอยู่ เพราะว่าทำเพิ่งถึงเดือนเก้าเอง สี่เดือนที่ค้างอยู่ก็เท่าไหร่ สิบหก สิบหก มาอีกแล้ว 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 สิบหกเดือนนะครับ รู้สึกว่ามันจะนานเกินไป มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่รอนะครับ คนทำก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เพราะว่างานมันค้างเยอะเนาะมันกดดันตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเรื่องดีนะครับ รับไว้เยอะๆ คือบางวันเนี่ย วันๆนอนอยู่ก็คิดนะครับ โอ้ยทำยังไงงานถึงจะออก มัน มันไม่สบายใจนะครับ มันยังคาอยู่ในหัวทุกวันนะครับ แม้แต่กระทั่งไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำอย่างอื่น ก็โอ้ยเดี๋ยวลูกค้าก็รอ ก็ต้องหาเวลามาทำงานนะครับ ผมก็เลยปิดไว้ก่อน แต่ก็ยังเปิดรับนะครับ ปิดชั่วคราวครับ ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเลย ก็คือเคลียร์งานเสร็จกลับมาแน่ๆนะครับ กลับมา กลับมาเปิดรับแน่นอน ช่วงนี้เป็นช่วงการพัฒนานะครับจะพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนารูปทรง ลายเส้น ลวดลายต่างๆนะครับ สังเกตว่ากำคอผมจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งอัน เมื่อก่อนมันจะเป็นทรงแบบนี้ใช่ไหมครับ ทรงที่เคยเคยเห็นกันนะครับ เมื่อก่อนนะ มันจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ แต่อันนี้มันเป็นหลังแข็งนะครับ ปกติมันจะเป็นหลังอ่อน เพราะว่าเป็นเลงราง แต่เนี่ยมันเป็นหลังแข็ง เพราะว่าทำทำเป็นปืนศูนย์นะครับ หลังก็จะแข็งๆหน่อย เนี่ยนะครับ ก็จะมีเริ่มหัดแกะแคคเกอร์นะครับ เข้ามาแล้ว เริ่มเริ่มมีมา แต่ยังไม่คล่องครับ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> ก็หัดหัดไปนะครับ อันนี้ลายที่หนึ่งนะครับกำคอ แล้วก็อันนี้นะครับ จะเป็นทรงปืนลูกซองนะครับ แต่ว่าเพิ่มแก้มขึ้นมา แหลมๆนะครับ สังเกตนะแหลมๆ ก็ทำให้มัน แปลกตาหน่อยนะครับ ทรงแหลมๆ เหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย เหมือนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือโครงสร้างมันก็เป็นปืนคลาสสิกนะครับ แต่ว่าก็ทำลวดลายให้มันโฉบเฉี่ยวหน่อย อ่า อันนี้แบบที่ที่สองนะครับ <coughs> แล้วก็ไอตัวไม่มีแก้ม ไอตัวไม่มีแก้มแบบที่สามนะครับ ที่ไม่มีแก้มเลย เป็นทรงเรียบๆ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ มีแก้มข้างเดียวนะครับ ภาษา เอ่อ ภาษาทางการมันเขาเรียกเช็คพีซนะครับ ผมก็เรียกแบบบ้านๆก็คือแก้มนะครับ ที่รองแก้ม อันนี้ก็แบบที่สามนะครับ แกะลายนิดๆนะครับ กันลื่นกำคอหลากหลายนะครับ จะเน้นไปทางกำคอนะครับ อันนี้ก็ทรงทรงแรกทรงเดิมนะครับทรงดั้งเดิม ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นเชิงตะภาพนะครับที่มันเป็นตรงๆมาเลยนะครับ ก็หนาๆรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคผมก็เลย เจียให้มัน smooth หน่อยนะครับนี่ ก็ได้นะแล้วแต่สั่งนะครับคือปกติผมก็จะตัดเลยเอาเลื่อยองศาตัดชึบเลยแต่ก็มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ เขาว่าเขาดูดูแล้วมันลื่นตาดีนะครับกับจับแล้วอะไรเนี่ย สามแล้ว ไอตัวตัวที่สี่ก็น่าจะเป็นปืนช่างบอลนะครับตัวที่ปืนศูนย์ที่ว่ามี มีวงกลมด้านหลังสองข้างครับก็ประมาณนี้ครับ มีสี่แบบ เดี๋ยวจะทำเป็นกำคอล่องนิ้วอีกมีรู้สึกว่าเรียกร้องมาเยอะมากนะครับกำคอล่องนิ้วเดี๋ยวก็จะ วาดแบบวาดอะไรนะครับแล้วก็เอามาลองทำดูก่อนถ้ามันไม่สวยก็ไม่เอาออกมาให้ดูนะครับ ก็ถ้าถ้าสวยถึงจะเอาออกมาสั่งทำรับออเดอร์นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลง ลูกค้าที่จองไว้แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ไม้ตัวไหนที่มีอยู่แล้วก็คือ ท่านเปลี่ยนแปลงได้เลยแต่ถ้าตัวไหนไม้สมมุติว่าอยาก up step จากไม้ประดู่เป็นไม้อย่างอื่นนะครับ ถ้าไม้มีในสต็อกเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็ต้องรอนะครับรอหาไม้ก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้พวกระบบไกนะครับ ทุกวันนี้สังเกตนะครับผมจะเปลี่ยนนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับดูกล่องนะครับมันจะมีรูเล็กแล้วก็รูใหญ่สลับกันนะครับรูเล็กรูใหญ่รูเล็กรูใหญ่นะครับ ต่อไปผมจะใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีแบบอื่นนะครับนอกจากแบบนี้นะครับ ก็เอามาประกอบเองเหมือนเดิมแหละครับ ชิ้นส่วนมาก็ประกอบเองอันนี้ปืนศูนย์นะครับไกล็อกบนนะครับอันนี้ ไกเซฟนกนะครับไกล็อกล่างนะครับ เป็นพวกเลงรางนะครับปืนเลงรางจะใส่แบบนี้ นะครับ อันนี้คือปืนศูนย์นะครับ ไม่ใช่ไกระฆังเหมือนที่เขาฮิตๆกันนะครับ ไกตัวนี้ สามชิ้นนะครับไกระฆังสองชิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นปืนศูนย์นะครับ หลังแข็ง ทรงกำคอทรงตัวแรกนะครับทรง เรียกว่าเอกลักษณ์ช่างก็ได้นะครับที่หยิบขึ้นมาทำก่อนแรกๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำรางเข้ารางนะครับ วันนี้มาอัปเดตงานให้ดูนะครับว่า ถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกัน ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็ สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวนาๆจะเบื่อเอานะครับ ก็ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า หยุดงานนะครับ เห็นเงียบๆไปไม่ใช่หยุดงานนะครับ ก็คือทำงานอยู่ แล้วก็คิวปิดแล้ว ปิดรับแล้ว เฉพาะของปีหกห้านะครับ เดี๋ยวปีหกหก ต้นปีจะมาเปิดรับใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ ยังรออยู่นะครับ ก็ ปีหกหกเจอกันครับ ก็วันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ก็พูดคุยแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมีอะไรมาแจ้งมา อัปเดตให้ดูอีกก็ อาจจะทำไปคลิปต่อไปนะครับ อาจจะมีเสียงหมาบ้างนะครับ เอาบางแก้วมาเลี้ยงสองตัวนะครับ เอาไว้เฝ้าของนะครับ บางแก้วนานาท่านไหนมาก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ไม่งั้นมันมันจะกัดเอานะ เพราะว่า ช่วงที่ผมอยู่ผมก็จะปล่อยนะครับ ในขอบเขตในรั้วบ้าน แต่ถ้ามีแขกมีอะไรมาผมก็จะเอาไปขังไว้ในกรงนะครับ บางแก้ว ถ้า ติดตามในเฟซก็จะเห็นลงนะครับ มีสองตัวสีขาวดำ โอเค ถ้าสงสัยหรือสอบถามอยากได้คำแนะนำอะไรก็สามารถถามได้นะครับ ถึงแม้ว่าคิวเต็มก็คุยกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคิวเต็มแล้วจะไม่คุยเลยนะครับ ก็คือคุยกันได้ พูดจาสอบถาม เปรียบเทียบนะครับ ว่าอันไหนเป็นยังไงลักษณะกับทำงานมันเป็นยังไงต่างๆ อะไรพวกเนี้ย ระบบกลไกอะไรพวกเนี้ยถามได้นะครับ ก็ ยังพูดคุยอยู่เหมือนเดิม ถ้ามีเวลานะครับ สมมุติว่าทำงานอยู่เสียงมันดังไม่ได้ยินอย่างเงี้ย ผมก็ อาจจะไม่ได้ยินโทรศัพท์ก็อาจจะไม่ได้รับนะครับ ก็ให้ เน้นโทรช่วงเวลาพักเบรกนะครับ เวลาเที่ยง เวลาเช้า เวลาตอน ตอนเย็น <coughs> ว้าย อาการไม่ค่อยดี โอเค เดี๋ยววันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของช่างนะครับ ทำอะไรบ้างแต่ละวันนะครับ ให้เข้าไปใน Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย Facebook ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลา จะมีแฟนเพจด้วยนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลา Handmade Thailand อันนี้คือแฟนเพจนะครับ แต่ถ้า Facebook ส่วนตัวคือช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ แล้วก็ YouTube ก็ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ไลน์ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาเหมือนกันนะครับ สี่ช่องทางนะครับในการติดต่อ ไลน์นี่ให้มันเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ ก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ตัวเนี้ยสองอันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลใน ในไลน์มันหายนะครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนเครื่องเครื่องโทรศัพท์พังเนี่ยไม่ได้ตั้งใจลบนะครับ คือโทรศัพท์พังปุ๊บเปลี่ยนเครื่องใหม่ ข้อมูลแชทในไลน์หายนะครับ แต่คิวลูกค้าไม่หายนะครับ เพราะว่าผมลงไว้แล้ว ลงไว้ที่ ในในโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ เป็น อะไรอ่ะ มันเป็นโปรแกรม Excel อ่ะ แล้วก็ถ่ายโอนโดยการเอามาโน้ตไว้ในโทรศัพท์นะครับ โน้ตไว้ในโทรศัพท์ มันจะพังเครื่องไหน เราใส่ อ่า Apple ไอ ดี เข้าไปก็มันก็จะไปอยู่เครื่องนั้นแหละครับ มันไม่มีทางหายครับทีเนี้ย ครับ ก็แต่ถ้าข้อความอยากไม่อยากให้มันหายคุยอะไรกันไว้บ้างเงี้ยครับ Messenger ดีกว่าครับ มาทาง Facebook นะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ ไม่มีทางหายนะครับ โอเค พูดเยอะแล้วครับผม ช่างเต๋า หน้าไม้ยิงปลาวันนี้ขอลาไว้ก่อนครับผม สวัสดีครับ